เนี่ยถึงวันพระวันอะไรที่วันสำคัญสำคัญเออก็บอกว่ายากนะ ยากอันนี้ที่เราพูดนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะให้พวกลูกพวกหลานมาไอ้ สรรเสริญเจิญจอเรามาไอ้นี่เราหลอกนี่เราพูดถึงอ่ะ ไม่ความพึงพอใจของใครเข้ามาหลอกเพราะไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอกเรื่องของพวกนั้น เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่จะต้องดูแลตัวเองนั่น เพราะทุกคนก็มีลมหายใจมีมือมีเท้ามีความคิดมีสติกำลังปัญญาก็สมควรยิ่ง ที่จะใช้สติใช้กำลังปัญญาให้เป็นประโยชน์ในช่วงที่ยังมีอายุอยู่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ที่ยังไม่แก่ชราภาพนี่ก็สมควรยิ่งดีสุขภาพร่างกายดีก็สมควรที่จะทำบุญทำกุศลให้มันเต็มไม่เต็มหน่วยบ้าง ไม่ใช่ว่าสุขภาพร่างกายดีแล้วก็เออไปยุ่งกับทางโลกอะไรมากเกินไปอ้าวถ้ามันเวลาที่มันเจ็บไข้ได้ป่วยมาแล้วมันยุ่งได้ไหมล่ะ เราต้องเอาตัวนี้ดิไม่ใช่ว่าโอ้ยเอาเนี่ยเอางี้ละ ช่วงแก่ชราภาพแล้วก็เขาวัดฟังธรรมก็จะว่างั้น <laughs> มันจะถึงกันเวลาแก่ชราภาพไม่ได้มันจะตายก่อนนี่นะ ถึงไม่ตายก็เกิดแข้งหักขาหักเอ้าเกิดพิกลพิการไปเนี่ยมันจะสมบูรณ์บริบูรณ์ไหมล่ะ นั่น ลมหายใจเขาออกมันเป็นบุญเป็นกุศลเอาที่เอาช่วงนี้ละ ทำให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยของมัน วันพระวันอะไรที่สำคัญก็ยิ่งจะต้องเร่งรีบขวนขวายให้รวดเร็วที่สุดนี่เห็นไหมอ่ะนี่คือความเป็นจริงก็เป็นอย่างนั้น พอถือว่าวันนี้เป็นวันมาฆบูชา วันของผู้ที่มีสัจจะความจริง นั่นผู้ที่ผ่านประหารกิเลสอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์มีพระเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั่น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์รวมกันนั่นเป็นผู้ที่มีสัจจะความจริง เป็นผู้ที่มีคำว่ากิ้งกอกหลอกลวงนะ และเป็นผู้ที่บวชด้วยพระพุทธเจ้าเปล่งวาจาเอหิภิกขุปสัมปทาอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เนี่ย ไม่เหมือนพวกเรานี่ จนวันตายมันก็ทำบุญทำบุญมันก็ไม่ถึงจะทีลูกนะ ก็ทำไปป่ะทิ้งอ้าวทำแล้วก็ทิ้งทิ้งอ่า ทำดีแล้วก็เอาชั่วเข้ามาครอบเอ้า ทำชั่วเจ้านิดหนึ่งก็เอาดีเข้าไปครอบเอ้าอยู่งั้นแหละกลับไปกลับกันมางั้นแหละ มันไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ดีสุดมันก็สังฆังสรณังคัจฉามิหรือพุทธังสรณังคัจฉามินั่น ถือว่าวันนี้เป็นวันมาฆบูชานี่วันผู้ดีวันผู้ประเสริฐวันผู้เลิศวันผู้ที่มีสัจจะความจริง ที่ประชุมกันโดยที่ไม่มีการนัดหมาย ในว่าพระพุทธเจ้าอยู่กี่พระองค์ก็เป็นธรรมะอันเดียวกันก็นั่น ดูสิผู้มีสัจจะความจริงผู้ที่ประหารประหารกิเลสผู้ที่ทำลายกิเลสทำลายอาสวะทำลายภพทำลายชาติ ผู้ที่ทำใจของตัวเองให้บริสุทธิ์นั่น มีความพึงพอใจของตัวเองที่ตัวเองมีสัจจะความจริง จริงจริงจนสามารถทรงมรรคทรงผล พระขีณาสพพันสองร้อยห้าสิบองค์ในวันนี้เนี่ยรวมกัน นั่นเป็นผู้มีสัจจะความจริงไม่เหมือนพวกเรานะ ท่านเราจริงเขาจังจริงๆในการประหารประหารกิเลสในการค้นพบค้นชาติ จึงเป็นสังฆังสรณังคัจฉามิขึ้นมาให้พวกเราได้กราบได้ไหว้ หลวงปู่ก็เป็นเหมือนกันอย่างนั้นแหละ ถ้าเราไม่สามารถที่เป็นพระอรหันต์ได้เราขอตายซะนะ การงานทางโลกเราก็ทำมาแล้วตั้งแต่เด็กนู่นไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมานั่นมันก็มีแค่นี้อ่ะ นั่นมีมีแค่เห็น มีแค่ได้ ได้แค่นั้นไม่มีอะไรดีขึ้นมา สถานที่ดีกว่านี้มีมีความสุขที่สุด กว่ากามคุณห้า เพราะจุดนั้นไม่มีกาม กิเลสใดๆก็ไปยุ่ง ก็คือเมืองพุทธนิพพาน จึงเรียกว่าปรมังสุขังมีความสุขที่สุด สุดกว่าที่สุดแบบไหนแต่ว่ากามคุณห้าเปรียบเสมือนหนอนชอนชัยมูดคูด เนี่ยความสุขของพวกหนอน ในกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ สิ่งสัมผัสต่างๆด้วยใจที่มีความสุข การสมสู่อยู่กันยังมีความสุขไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าเทวดา การมีที่อยู่ที่อาศัยที่ดีการมีพวกการมีทรัพย์สมบัติที่เลิศที่ประเสริฐที่สมบูรณ์บริบูรณ์ตอนนี้ก็บอกว่าเลิศก็ประเสริฐมีความสุขแล้วในกามคุณห้า แต่พวกเราไม่รู้ว่า กามคุณห้านี้ เมื่อแยกแยะเปรียบเทียบกับเมืองพุทธนิพพานแล้ว พวกเราก็เท่ากับหนอนชอนชัยพวกขี้พวกเยี่ยวหรือเรียกว่าชอนชัยมูดคูด หนอนอยู่ในถังขยะ หนอนอยู่ในพวก สิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น เราก็ถือว่าน้องเขาถือว่าเขามีความสุขเราก็เปรียบเสมือนนั่นนะ พระพุทธเจ้าเปิดขึ้นก็เพื่อเปิดหูเปิดตาพวกพวกหนอนชอนชัยมูดคูดเหมือนกับพวกเราเนี่ยก็ถือว่าวันนี้เป็นวันมหามงคลยิ่งวันมาฆบูชา วันที่พระพุทธเจ้าเปิดหูเปิดตาสงฆ์สาวกที่เป็นสังฆังสารนังกัจฉามิที่เป็นเอหิภิกขุปสัมปทาน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์นั้น มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย นั่นสอนวันนี้ก็สอนด้วยโอวาทพระปฏิโมกข์ นั่นการไม่ทำบาปทั้งปวง นี่ดูดิการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำบุญกุศลนี่ถึงพร้อมและการชำระจิตใจให้สะอาดหมดจดจากความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะ สามอย่างนี้ครอบสามอย่างโลกธาตุต้องการภพรูปภพและรูปภพ ที่พวกเราไม่เข้าใจก็ทำบุญทำกุศลก็ทำเป็นไปตามปฏิภาษาตามประเพณีทางบ้านเมือง ใช่ประเพณีเนี่ยเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายประเพณีที่ทำบุญทำกุศลประเพณีที่เป็นบุญเป็นกุศลประเพณีที่ทำให้คนชั่วกลายเป็นคนดี แต่แต่พอมีบ้างไหมอ่ะ นั่น ผู้ก่อสร้างประเพณีก็ยังเป็นเปรตเป็นผีอยู่จิตใจยังจะลามกอยู่กับเปรตอยู่ แต่ประเพณีของพระพุทธเจ้าเป็นประเพณีของผู้ที่บริสุทธิ์จริงว่าประเพณีของอริยะนั่น แต่พวกเราเป็นประเพณีแบบไหนเอาพิจารณานะอันนี้พูดให้ลูกหลานฟังทั่วโลกก็ฟังด้วย เพราะว่าถือนี้ว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคลยิ่ง อยากเห็น ชาวพุทธทั่วโลกนี่มีสติกำลังปัญญาด้วยสัจจะความจริงในการสร้างและพัฒนาตัวเอง พอที่จะทำได้ว่าทำซะช่วงที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ มีสติกำลังปัญญาอยู่เร่งรีบขวนขวายดีกว่าในทางบุญทางกุศลดีกว่าที่จะไป หมกมุ่นอยู่ในทางโลก ที่เปรียบเสมือนหนอนที่ชอนชัยมูดคูด เอานี้เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเพราะความชอบของพวกหนอนที่มีต่อสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นอันนี้เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายของพวกนั้นหรอกแต่พูดถึงไง พูดถึงว่าสมควรที่จะแยกแยะในช่วงที่เวลาที่เราพอมีมีสติกำลังปัญญา นั่นพอได้เอ้าที่ทำบุญพอได้ถึงวันพระวันหนึ่งก็ยังดี เข้าวัดฟังธรรมอบรมบ่มนิสัยตัวเองให้คอยละให้คอยวางให้มีสติกำลังปัญญาให้มีสัจจะความจริงอ้าว วันพระนี้เราจะอะไรเราก็ตั้งจัดไว้ที่ นั่นเริ่มสัตว์ทีละเล็กทีละน้อยก็เข้าสู่สัตว์ความจากความจริงอันนี้เราทำมาทั้งนั้นแหละ ที่เป็นฆราวาสมานี่แต่ว่าเรื่องหนึ่งไม่มีสองเรานี่เรื่องความสัจความจริงที่เราได้พึ่งปฏิบัติมานี่ เพราะเราระลึกถึงพ่อเราคือพระพุทธเจ้า แม่เราคือพระพุทธเจ้าที่พระองค์มี มีสัจจะความจริงที่สามารถ ฆ่าล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์พวกกิเลสหนาตัณหาหยาบภายในพระทัยของพระองค์ให้สิ้นซาก นั่นในวันวิสาขบูชาเป็นวิสาขานั่นเห็นไหม นั่นเราระลึกถึงนั่นแล้วพ่อเราเลือดพ่อเราประเสริฐด้วยสัจจะบารมีจริงๆเนี่ย ถ้าไม่สามารถฆ่าพวกกิเลสหนาตัณหาหยาบได้เราจะไม่ลุกจากที่ คือพูดถึงว่าถ้าไม่สามารถบรรลุโพธิญาณก็จะไม่ลุกจากที่ นั่นเหม็นเลือดจะเหือดแห้งไปกระดูกจะผุพังไปก็ตามดูสิ พระองค์มีความสัตย์ความจริงขนาดนั้นแต่เราต้องขี้เล็บขี้เท้าของพระองค์ไหมล่ะ เนี่ยเท่ากับธุลีติดฝ่าเท้าของพระองค์ไหมล่ะ คนละโลก อันนี้เวลาที่เราพูดมานะบากบั่นตั้งแต่ที่เป็นฆราวาสเราก็เห็นเหตุนี้แหละ ถ้าไม่จริงไม่จังกับตัวเองมันก็ไม่สามารถที่จะทรงมรรคทรงผลได้ ไม่สามารถที่จะทำตัวเองให้ตลอดรอดฝั่งจากสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น เราจะไม่เป็นหนอนชอนชัยมูดคูดอีกแล้วนั่น เราจะเป็นอริยะให้ได้ในปัจจุบันนั้น ถ้าเราไม่สามารถเป็นพระอริยะได้เราขอตายซะนี่ลงไปนั่นเรานี่ที่ได้เป็นฆราวาส จริงจังดังนั้นเรานี่ ทางโลกเราก็ทำแล้วตั้งแต่เกิด นี่เราก็รู้ในความสุขทางโลกมันก็มีแค่นี้มันไม่มีเกินนี้ นั่นมันได้แค่นั้นก็มีเมียก็มีลูก สร้างฐานะคนสุดท้ายก็ตายมีแค่นั้น มีเมียอีกมันก็เท่าเก่ามัน เมียสองเมียสามเมียสี่เมียห้าไล่ก็ไปกี่เมียมันก็เท่าเก่ากันมันก็ไม่เกินกันอีก มีผัวก็เหมือนกันมีกี่หลายหลายร้อยคนมันก็ไม่เกินกันอีกฮะ มันก็มีแค่นั้น อันนี้ไม่เข้าไปก้าวก่ายความชอบของสัตว์โลกแต่พูดถึงว่าเราก็อยู่อย่างนี้ต่อไปต่อไปเมื่อพิจารณาวกเข้ามาหาตัวเองเราหาวิธีการที่มีความสุขกว่านี้ได้ไหมที่เลิศที่ประเสริฐกว่านี้มีบ้างไหม เราก็มีแค่ตายแค่นั้นที่เราต้องมุมานะบากบั่นก็มีแค่นั้นน่ะ มันเห็นมีอะไรที่ว่าดีกว่านี้ขึ้นมาเอาเวลามันแก่มันเจ็บมันทุรนทุรายมาแล้วก่อนที่จะตายมันจะขนาดไหน สู้ดีเราสร้างคุณงามความดีก่อนที่เรามีสติกำลังปัญญามีสถานะของร่างกายที่ที่ดี ไม่เสียแขนเสียขาไม่พิกลพิการไปก็สมควรยิ่งในขณะนี้นะ ไม่ใช่ว่าอ้าวสุขภาพร่างกายดีแล้วก็หลงไปในทางโลกนี่ก็ดังเห็นไหม กี่คนแล้วที่มากราบเรานั่น พอหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ลืมวัดวาอาราม หลงไปทางทางที่ชั่วเหมือนเดิมนอน มันชอบสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นมันไม่สามารถที่จะดึงรั้งเข้ามาให้กินอาหารที่ดีได้ ก็เหมือนพวกสุนัขพวกหมูพวกหมามันเคยกินขี้ในสมัยก่อนนี่จะให้มันกินข้าวมันก็ไม่อยากกินนะ มันก็ดึงมันก็วางดึงไว้ก็ไม่อยู่นี่เราเลี้ยงหมามากดึงไว้มันก็ไม่อยู่ มันก็ชอบมันอย่างนั้นอ่าก็พิจารณาจิตใจของมนุษย์ที่หมกหมักหมักหมมด้วยสิ่งที่ปฏิกูลเน่าเหม็นนี่มันชอบสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น มันจะดึงรั้งยังไงมันก็ไม่สามารถที่เข้าสู่สถานะของความสะอาดสะอ้าน สง่างามได้มันชอบอย่างนั้นเออเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่พูดให้ฟังแยกแยะ เราจะไม่พิจารณาตัวเองให้เป็นคนดีบ้างหรือให้เป็นผู้ที่สะอาดสะอ้านด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจบ้างหรือนั่นไม่ละชั่วทำดีหรือไม่ทำดีให้ยิ่งขึ้นไปหรือไม่ละเอ้ยไม่ชำระจิตใจให้สะอาดหมดจดหรือเพราะถือว่าวันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าของพวกเราแสดงโอวาทพระปฏิโมกข์ เออการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมการชำระจิตใจให้สะอาดหมดจด นั่น ไม่ตกระกำลำบากไม่เป็นพวกหนอนชอนไชมุดคูถอีกทำได้ไหมเนี่ย เราต้องทำให้มันได้ถ้าทำไม่ได้ก็แสดงว่าเราไม่ใช่มนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์เต็มภูมิอันนี้ความชอบของใครของมันนะเต้พูดแยกแยะให้ลูกให้หลานทราบเพราะว่าวันนี้ถือเป็นวันมหามงคลยิ่ง ที่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นี้ได้รวมตัวกันโดยที่ไม่นัดหมาย รวมตัวกันด้วยจิตที่บริสุทธิ์พุทธผ่องจริงๆที่เรียกว่าหมดจดสะอาดจริงๆที่เรียกว่าจิตอรหันต์พระพุทธเจ้าก็พระทัยอรหันต์นั่นจิตอรหันต์พระสงฆ์สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นี้ก็จิตอรหันต์ ต่างฝ่ายก็มีความบริสุทธิ์พุทธผ่องไม่ว่าจะเป็น ชนิดที่บอกว่ามีขันธ์ที่หยาบ เหมือนกับพวกเราในการไปการมา แต่ว่าพระทัยของพระองค์นี่จิตของพระสงฆ์สาวกนี่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เริ่มต้นเบื้องต้นท่ามกลางบ้านปลายที่สุดนั่นเสมอต้นเสมอปลายที่สุดไม่เหมือนกับพวกเราเนี่ย อันนี้ที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าเรานี่ไปไปไปประมาทครูบาอาจารย์หมู่คณะหรือบาสิกาฆราวาสญาติโยมนะ พูดเพื่อสะกิดหัวใจพวกเราให้เข้าสู่สถานะในการสร้างคุณงามความดีให้กับตัวเองนั่นแหละ อันนี้หลวงปู่หลวงตารูปนี้ได้สร้างมาแล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ตั้งแต่เป็นฆราวาสมานี่ไม่มีคำว่าด่างพร้อย ตั้งแต่ศีลห้าก็สมบูรณ์บริบูรณ์ตั้งแต่เป็นฆราวาส ศีลแปดก็สมบูรณ์บริบูรณ์ตั้งแต่เป็นฆราวาสศีลสิบก็สมบูรณ์บริบูรณ์ตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่น นั่นศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็สมบูรณ์บริบูรณ์ตั้งแต่เป็นฆราวาสคือไล่กันมาตั้งแต่ศีลห้าเรานี่ไล่แบบนั้นก็คือชนิดที่บอกว่า ลองถือศีล ที่มันต่างกันลองดูว่ามันเป็นไง เนี่ย ศีลห้าที่สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วนี่ของเรามีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เพราะเราก็สมบูรณ์ของบุญของเราตั้งแต่ที่เป็นฆราวาสแล้วเรื่องศีลห้านี่ คำว่าไปผิดลูกผิดผัวผิดเมียใครเราก็ไม่มีอีกอะ คำว่าที่จะไปดื่มสุรากินของมึนเมาเราก็ไม่มีอีกอะ คำว่าการไปทำปาณาติบาตเราก็ไม่มี คำว่าจะไปลักของคนนั้นคนนี้เราก็ไม่มีคือศีลห้าเราสมบูรณ์บริบูรณ์อ้าวเรามีความสุขเพราะเราไม่ได้ทำให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อนนั่น จากศีลห้าเราก็เข้าสู่ศีลแปดนี่นั่น ศีลแปดตอนแรกก็ เอา สามวันเอาวันหกค่ำเจ็ดค่ำแปดค่ำเออ สิบสามค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำเอ้ยสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำแล้วก็หนึ่งค่ำ เหมือนกับเทวดาที่รักษาลองดูเอาไปมาก็เอามันน้อยเกินไปก็ซัดไปก็ทุกวันนี่นั่น ถึงไปทำไร่ไถนาไปทำงานอยู่ก็ตามเราก็เป็นศีลแปดที่สมบูรณ์บริบูรณ์เนี่ย เราไม่ได้ด่างพร้อยจากศีลแปดแล้วก็ฟัดก็ไปศีลสิบของสามเณรดูที่เป็นไง ถือศีลสิบของสามเณรดูอ้าวรู้สึกว่าจิตใจฮึกเหิมแล้วเอาฟัดเป็นศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ลองดูตั้งแต่เป็นฆราวาสนั่นถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก่อนเป็นพระชาหนึ่งปีเต็มไม่มีคำว่าด่างพร้อยด้วยศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยตั้งแต่เป็นฆราวาสมาเราเต็มภูมิสมบูรณ์บริบูรณ์ของเราจริงๆเราจึงประกาศหาคนดีในปัจจุบันนี้ มีเสมอเราไหมหรือเหนือกว่าเราไหมนั่น เราก็ยังไม่เห็นไงนี่ นี่พระพุทธเจ้าให้แสวงหาแสวงหาตามธรรมตามวินัยนี่เราอยากเห็นคนดี ถ้าว่าไม่มีแล้วเราทำได้ยังไง นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะถ้าว่ามีแล้วเราทำได้ยังไงหลวงปู่ทะลุตาลูกนี้ทำได้ยังไง ถือศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์ได้ยังไงศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดตั้งแต่เป็นฆราวาสสมบูรณ์ได้ยังไง นั่นทั้งที่มีการงานที่จะต้องทำ เอออยู่ในวงการมายาบ้างหรืออยู่ในวงการของพวกขี้เหล้าพวกอะไรเขาเราก็ยังนั่งดูเขาอย่างเป็นปกติแม้นั่งอยู่รวมในกลุ่มนั้นเราก็ถือว่าเราสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องเพราะเราไม่ได้ไปแตะต้องสิ่งนั้น เนี่ยสัจจะที่เราได้ตั้งมั่นในการละชั่วทำดี สมบูรณ์บริบูรณ์ของเรา นั่นการทำดีของเราก็ถึงพร้อมตลอดตลอด ไม่ใช่ว่าเราละหลวมนั่นเราละบาปบำเพ็ญบุญตลอดตลอดนั่นทำคุณงามความดีให้ถึงพร้อมอยู่ตลอดตลอดและทำละใจที่ให้ที่มันมัวหมองมันหม่นหมองเนี่ยให้มันสะอาดบริสุทธิ์ ด้วย อำนาจศีลไอ้ด้วยอำนาจทานด้วยอำนาจศีลเรื่องนั้นภาวนานี้ตลอดตลอดตั้งแต่เป็นฆราวาสมานี่ทำได้ เวลาเราสอนนี่เราจึงเอาเรานี่เราออกสอนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ย เออมันก็ทำได้ดิทำไมจะทำไม่ได้เลยแล้วถ้าผู้อื่นทำไม่ได้แล้วเราทำไมจึงทำได้อะ นั่นเราก็ออกจากครรภ์มารดา ครูบาอาจารย์ก็ออกจากครรภ์มารดาพระพุทธเจ้าก็ออกจากพระครรภ์มารดาสงฆ์สาวกก็ออกจากจากพระครรภ์มารดานั่น ไม่ได้ออกจากที่ไหนนี่ไม่ได้ออกจากโพรงไม้นี่ นี่ไม่ได้เป็นโอปปาติกะที่เกิดขึ้นเองนี่นั่นแล้วพิจารณาตรงนั้นดิ วันนี้ถือว่าเป็นว่าเป็นวันมหามงคล ลูกลองนึกดูว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นนี่ขนาดไหน ถึงจะเป็นผู้เลิศ หนึ่งเดียวในโลก แต่ว่าพระองค์ก็ออกจากพระครรภ์มารดา สงฆ์สาวกหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์ก็ออกจากครรภ์มารดา ไม่ได้เป็นโอปปาติกะเกิดขึ้น นี่ระลึกไปแล้วเอ้าพระองค์ก็ยังทำได้นั่นพระสงฆ์สาวกก็ยังทำได้ นั่นทำตัวเองให้เลิศให้ประเสริฐได้ยังไง นั่นพระพุทธเจ้าทำได้พระสงฆ์สาวกทำได้ พระองค์ก็ออกจากพระครรภ์มารดานี่ สงฆ์สาวกกลุ่มนั้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ก็ออกจากครรภ์มารดานี่ แต่ละรูปแต่ละองค์ทำไมจึงทำได้ล่ะ นั่นทำใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่มีมลทินเขาไปยุ่งเหยิง นั่นมีแต่ความบริสุทธิ์ผุดผ่องที่เรียกว่าจิตอรหันต์จิตอรหันต์เนี่ย นั่นที่เรียกว่าเป็นผู้ที่เลิศเป็นผู้ที่ประเสริฐที่ประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายถือวันนี้จึงเป็นวันมหามงคลยิ่ง พุทธกาลหรือพุทธันดรหนึ่งพุทธันดรหนึ่งก็จะมีอย่างนี้ แต่จะมากน้อยต่างกันเป็นหมื่นเป็นแสน รูปที่รวมกันเป็นหมื่นเป็นแสนองค์ในวันนี้ แล้วแต่ในพุทธันดรแต่ละพุทธันดรนะ แต่สำนักของพระพุทธเจ้ามีเพียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ เนี่ยเป็นผู้ที่ออกจากครรภ์มารดาแล้วทำได้ยังไง ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่องได้ยังไง หรือพวกเราต้องทำได้สิ นั่นขอให้มีสัจจะความจริงย่อมที่จะทำได้ เบื้องต้นก็ดีท่ามกลางก็ดีบั้นปลายก็ดีถือว่า วันมหามงคลวันนี้ทำให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองได้ไหม คือหลวงปู่ทำดีแล้วสมมุติบริบทของหลวงปู่จึงกล้าเทศเต็มเม็ดเต็มหน่วยให้สัตว์โลกในสามแดนโลกธาตุรับทราบด้วย ไม่ใช่ว่าเราเทศ ว่าคนนั้นคนนี้แล้วตัวเองทำมาได้สมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุดเราเนี่ย เอาตัวเองออกวัดเลยเอาตัวเองออกสอนเลยในการพัฒนาตนเองตั้งแต่เริ่มต้นท่ามกลางวันปลายที่สุดนั่น ล้มลุกคลุกคลานจนถึงได้ดีได้ดีจนถึงดีสุด นั่นจนถึงตัดสินใจไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกตลอดอนันตกาลจะขนาดไหนล่ะ นั่นก็เลยถึงพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเพราะว่าวันนี้เป็นวันมหามงคลยิ่งวันที่เลิศวันที่ประเสริฐที่พระพุทธเจ้ามีพระทัยที่บริสุทธิ์พระสงฆ์สาวกก็มีจิตที่บริสุทธิ์ใจที่บริสุทธิ์เรียกว่าใจอรหันต์จิตอรหันต์ เราย่อมที่จะทำได้ นั่นอีกกามกิเลส ที่มันติดในหัวจิตหัวใจของพวกเราที่เรียกว่ากามคุณห้า มันกินหัวใจของสัตว์โลกทั้งกามภพนี่จะว่ากามภพเนี่ยก็ไล่ไปถึงรูปภพนั่นมันกินไปหมดนั่นแหละพวกกิเลสต่างๆนี่ ถ้าไม่มีเรื่องเรื่องของกามคุณในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันก็มีความทะเยอทะยานอยากเท่าเก่ามันนั่นแหละอยากในภพอยากในชาติอยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่ตามภาษีภาษาของจิตที่มีกิเลส แต่วันนี้พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่จิตไม่ทะเยอทะยานเป็นผู้ที่จิตหยุดแสวงหา สงฆ์สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ก็เป็นจิตที่ไม่แสวงหาเป็นจิตที่หยุดแล้ว ไม่จะว่าขึ้นก็ไม่ใช่จะว่าลงก็ไม่ใช่จะว่าไปก็ไม่เชิงนั่น จะว่าหยุดอยู่ก็ไม่ใช่รู้ได้เฉพาะตน หยุดตัวนี้หยุดแห่งสมมุติ หยุดในการเวียนว่ายตายเกิดให้พูดใช้พูดได้แห่งเป็นสมมุติ เราย่อมที่จะทำได้ ถ้าเป็นผู้ที่มีความแต่ความจริงย่อมที่จะทำได้ อันนี้ทางโลกก็ส่วนทางโลกทางธรรมตัวนี้สมควรที่จะเอาเข้าไป สู่ทางโลกเพราะธรรมกับโลกย่อมที่จะคู่กัน ธรรม ธรรมนี้ถ้าจะพูดถึง สามารถที่จะทำให้โลกในสงสารมีสติกำลังปัญญา แต่ถ้าไม่มีธรรมะครองใจสัตว์โลกก็เปรียบเสมือนสัตว์เดรัจฉาน ตัวบทกฎหมายก็ไม่มี มันก็เหมือนสัตว์เดรัจฉานอ่ะสัตว์เดรัจฉานมีตัวบทกฎหมายไหมมันก็ไม่มีอ่ะ มันชอบอะไรมันก็ทำตามสติกำลังปัญญาของมันที่จะทำได้อ้าวจะฆ่ากันก็ฆ่ากันนะตัวบทกฎหมายไม่ได้มีนี่นั่นต่อไปในภายภาคหน้าเมื่อสิ้นพุทธศาสนา ศาสนาหรือศาสนาก็จะอันตรธานสิ้นไปหมดนั่นเนี่ย บุคคลก็เปรียบเสมือนสัตว์เดรัจฉานที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ ที่เรียกว่ายุคมิคสัญญี คนจะฆ่ากันกินอ้าวลูกผัวใครเมียใครไม่รู้ไม่มีบุญไม่มีบาปเออ ฉุดกระชากลากดึงกันสมสู่อยู่กันเหมือนสัตว์เดรัจฉานไม่มีเสื้อผ้าใส่ ฆ่ากันตายเจ็ด วันเจ็ดคืนเลี่ยมไปหมด ตายไปเกือบหมด เหลือผู้ดี เหลือไว้ บุคคลกลุ่มหนึ่งที่หญิงทั้งชายนะผู้นั้นแหละที่จะมาสร้างโลกใหม่ สร้างคนใหม่ตอนนี้จากคนชั่วตายไปหมดเหลือคนดีกลุ่มนั้นนั่นแหละยุคใหม่ ยุคศรีวิไลแห่งการสร้างคุณงามความดีถ้าเราอยากเห็นยุคศรีวิไลก็สร้างปัจจุบันนี้ พระพุทธเจ้าวางไว้แล้วทุก การละสมัยไม่เลือกไม่จำกัดกาลเวลาเป็นอากาลิโกนี่ นั่นจะทำยุคนี้ให้เป็นยุคศรีวิไล จะทำให้ยุคนี้เป็นยุคที่มีแต่คนดีก็ทำได้นี่ไอ้พวกเราทำได้มนุษย์เนี่ย เกิดจากครรภ์มารดารู้บาปรู้บุญ รู้การสร้างกุศล รู้จักอุปการะคุณที่ยิ่งใหญ่อะรู้กันที่ ไม่ว่าประเทศใดเออไม่ว่าศาสนาไหนก็สร้างใจให้เป็นคนดีรู้กาลเทศะก็เท่านั้นมันก็อยู่อย่างผาสุกเย็นใจไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน นั่นเราออกจากครรภ์มารดาพวกเราออกจากครรภ์มารดาคนนี้ก็ออกจากครรภ์มารดา นั่นเขาก็ทำดีตลอดตลอดเราก็ทำดีตามนั้น นั่นต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ย คนชั่วมีมากขึ้น เมื่อคนชั่วมากขึ้นภัยพิบัติก็จะเกิดอ้าวมันก็จะฆ่ากันฆ่ากันกินแล้วนั่นเมื่อฆ่ากันกินได้เหลือใครแต่ก็เหลือคนดีกลุ่มหนึ่งก็สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันกลุ่มนั้นเราจะเป็นคนดีในกลุ่มนั้นไหมนั่น เนี่ยนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปีที่พุทธศาสนา เหลือกี่ปีอ้าวนับเอา ห้าพัน ปีจะถึงไหม เนี่ยเราเพียรพยายามสร้างคุณงามความดีสักเพราะว่าอีกไม่นานแล้ว ความล่มจมความหายนะ ในโลกมนุษย์ก็จะเกิดอ้าวเพราะคนไม่มีศีลไม่มีธรรมนี่เมื่อคนไม่มีศีลไม่มีธรรมโลกนี้ก็เปรียบเสมือนถังขยะ เปรียบเสมือนมูดคูดอ่ะเปรียบเสมือนกองเกี้ยกองเยี่ยวพวกเราก็เปรียบเสมือนหนอนแย่งอาหารกันกินอ่ะเปรียบเสมือนหมูเหมือนหมาแยกอาหารกันกินอ้าวสมสู่อยู่กันเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานอ้าวนี่นะมันก็หากเป็นอย่างนั้นเพราะไม่มีศีลธรรมของใจนะ พุทธศาสนาสอนให้พวกเรารู้จักกาลเทศะรู้จักว่าสิ่งที่เป็นมหามงคลสิ่งที่เป็นอัปมงคล สิ่งที่ใช่และสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่อย่าง ร่วมร่วมกันอย่างผาสุกเย็นใจและสิ่งที่จะทำลายความสุขของพวกเรา รู้อย่าไปทำดิใช่ไหมล่ะแล้วก็ทำแต่คุณงามความดีที่ทำให้ครอบครัวอบอุ่นทำให้เรามีความสุขนี่อ้าวเอาศีลห้าไปเพื่อปฏิบัติที่ในทางโลกนั่น สีเลนะสุคติงยันตินั่นศีลนำความสุขมาให้ เฮ้ยนั่น สีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทานศีลนำโภคทรัพย์มาให้ศีลนำความสุขมาให้สมบูรณ์บริบูรณ์นะ นี่หลวงปู่ทำมาทั้งนั้นมีความสุขตั้งแต่เป็นฆราวาสมาเราจึงแน่ใจตายใจว่าสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาน สีเลนะนิพุติงยันตินั่นเหมือนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกที่รวมกันวันนี้วันมาฆบูชา อ๋อศีลนำความสุขมาให้พระองค์ศีลนำความสุขมาให้พระสงฆ์สาวกที่เป็นสังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ยวันนี้จึงรวมกันด้วยผู้มีศีล ศีลรวมลงที่ใจเป็นใจที่บริสุทธิ์นั่นพระใจที่บริสุทธิ์พุทธผ่องวันนี้เป็นผู้ที่รวมกันไม่มีกิเลสแล้วเราล่ะ รวมกันที่วัดป่าแห่งนี้เป็นผู้ที่มีกิเลสหรือเป็นผู้ที่มีเออเป็นผู้ที่สั่งสมกองกิเลสหรือเป็นผู้ที่เพียรพยายามเพื่อละกิเลสเอาพิจารณาเอา นั่นสั่งสมกองกิเลสดีไหมเออละกิเลสได้ดีไหมนั่นถ้าต้องการเป็นบุตรพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าสากยบุตรพุทธชิโนรสนั่นเราก็ต้องละชั่วทำดีทำดีให้มากๆเราจะมีความสุขนั่นมีสติอยู่ทุกเมื่อไม่ทำให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อนเข้าใจไหมการทำคุณงามความดีก็คือทำให้ตนไม่เดือดร้อนผู้อื่นก็ไม่เดือดร้อน อยู่อย่างผาสุกเย็นใจนั่นเห็นหน้ากันก็ยิ้มย่องผ่องใสรู้ว่าไม่มีการโกหกหลอกลวงกันเกิดขึ้นนั่นอยู่ที่ไหนก็อยู่อย่างผาสุกเย็นใจวัดนี้ก็มีความสุขวัดนั้นก็มีความสุขนั่นสร้างวัดวาอารามเกิดขึ้นที่ใจอยู่บ้านก็มีความสุขเพราะมีวัดซึ่งเป็นบุญเป็นกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยในใจแล้วทั้งผัวทั้งเมียทั้งลูกนั่นทั้งบริษัทบริวารอยู่ในวัดวาอารามก็ตามอยู่ในบ้านในช่องก็ตามสมบูรณ์บริบูรณ์เนี่ยก็เพราะว่าเราละชั่วทำดีละบาปบำเพ็ญบุญนี่เพราะถือว่าวันนี้พระพุทธเจ้าให้พวกเราละบาปนั่นทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมและชำระจิตใจให้หมดจดจากความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะ นั่นวันนี้เป็นวันมหามงคลน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อขัดเกลาจิตใจที่มันมัวหมองที่มันหม่นหมองที่มันทุกข์ยากลำบากให้สว่างไสวให้มีความสุขที่มีธรรมะของใจ ใจนี้ไม่ใช่ว่า จะเป็นใจเดิมเป็นใจใหม่ใจเดิมไม่ดีก็ปรับสภาพให้เป็นใจดีได้ ใจเดิมไม่สะอาดก็ปรับสภาพให้ใจเป็นใจสะอาดผุดผ่องได้เพราะถือว่าวันนี้เป็นวันมหามงคลเป็นวันของผู้ผุดผ่องนี่พระองค์ก็มีจิตใจไม่ดีมาก่อน เป็นจิตใจที่มีกิเลสมาก่อนพุทธเจ้าเรานี่พระสงฆ์สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ก็เหมือนกันเป็นผู้ที่มีอาสวะมาก่อนเป็นผู้ที่หลงในกามคุณห้ามาก่อนแล้วทำไมพระองค์จึงทำได้แต่ละรูปแต่ละองค์จึงทำได้เล่า นั่นเราลึกถึงพุทธเจ้าลึกถึงพระสงฆ์สาวกวันนี้เราทำใจให้สะอาดผุดผ่องแม้นจะไม่มากมายกายกองจนถึงที่เรียกว่าตลอดอนันตการได้สักวันหนึ่งก็ยังดี นั่นทำจิตใจให้สะอาดหมดจดสักวันหนึ่งก็ยังดีจะเป็นมหาบุญมหากุศลเกิดขึ้นในใจของเราเมื่อบุญเมื่อกุศลมหาบุญมหากุศลเกิดขึ้นแล้วในใจของเราก็เผยกระจายครอบสามแดนโลกธาตุทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพให้วงศาคณาญาติที่กายหยาบกายละเอียดให้มีความสุขทั้งปัจจุบันและอนาคตหลวงปู่หลวงตาขออนุโมทนาด้วยสาธุ